มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิก รถสวยโดนใจราคาเกินต้านกับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเพื่อนๆ รถคันนี้ย้ำนะครับ ราคานี้ไม่ใช่รถแก๊สนะครับเพื่อนๆ แต่เป็นรถเครื่องเดิมๆ น่าใช้สุดๆ สีบรอนซ์นะครับ มีแต่งหล่อล้อแม็กมาให้นะครับ ไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นตัวเดิมนะฮะ แต่ถ้าชอบสไตล์แบบนี้ก็จัดไปนะ มีจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมขับขี่พร้อมใช้เอกสารครบสมบูรณ์นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั้นตัดส่วนครับ ไม่มีบวกอะไรเพิ่มเลย บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ จองซื้อรถคันนี้จองผ่านร้านเท่านั้นนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จอง สามพัน เท่านั้นนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้นะครับ ตามเครดิตลูกค้า ถ้าเครดิตดีก็ออกรถศูนย์บาทได้เลย ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรสักบาทเลยนะครับ ขับขี่กลับบ้านออกง่ายๆ ต่างจังหวัดออกได้หมดเลยนะครับ วิ่งจัดไฟแนนซ์ให้ทุกที่นะครับผมใครสนใจรถคันนี้ต้องบอกว่าดูแลง่ายมากครับ ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับผมราคาดีงามแบบนี้ต้องรีบเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า อย่ารอช้านะครับ ผมการันตีคันนี้ไม่เกิน สาม วันติดจองแน่เลยนะครับ จากประสบการณ์การทำช่องมา หนึ่ง ปีนะครับเพื่อนๆรีบเลยคันนี้อย่าพลาดนะครับ